สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมต้อนรับข่าวดีที่คุณรอคอย ที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสร้างกำลังใจนะ สร้างพลังบวกก็พอ ชีวิตจะดีจะร้าย มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Priority Concentration Promise of the Future Belonging Queen of Swords นะคะ Tower อัศวินเหรียญ 7 เหรียญนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Lover ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะ จะได้สิ่งที่คุณคิดนะ สิ่งที่คุณหวังจะสมความปรารถนานะคะ ดังนั้นนะหากคุณ อธิษฐานนะขอสิ่งใดก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะได้ในสิ่งที่คุณแสวงหานะได้ในสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขนะอาจจะเป็น สิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตนะคะเป็นเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตทำให้คุณมีความสบายอกสบายใจเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะเป็นดวงชะตาที่จะมีความโชคดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นซึ่งมันก็มาจากความขยันนะความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะได้ดิบได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยหรืออาจจะด้วยผลของการกระทำดีนะการคิดดีทำดีไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำร้ายใครอานิสงส์ผลบุญกำลังส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะจงเชื่อเลยว่านะทำดีย่อมได้ดีเสมอแต่หากทำไม่ดีอะไรไว้นะเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะดังนั้นกระทำแต่สิ่งที่ดีไว้จะดีกว่าแล้วก็ยังหมายถึง การที่คุณอาจจะได้บางสิ่งบางอย่างที่มันจะทำให้คุณเหมือนเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณทำให้คุณมีกำลังใจ มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง อาจจะได้กำลังใจที่ดีนะคะนะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตที่คอยช่วยเหลือเราคอย support เรา หรือเวลาที่เรามีปัญหานะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรนะคนเหล่านั้นก็พร้อมที่จะรับฟังคุณมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าถ้าเรามีอะไรที่มันรู้สึกอัดอั้นตันใจ เหมือนเราได้ระบายมันออกมา เราก็จะรู้สึกเบาใจลงนะคะ รู้สึกโล่ง แล้วก็เหมือนมีชีวิตนะที่มันดีขึ้น มีความสดใสนะ หรือมีแสงสว่างเกิดขึ้น ทำให้คุณมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของ การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะใครที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็ดูจะขมักเขม้นนะตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ อาจจะด้วยคุณมีเป้าหมายชีวิตที่มันชัดเจนบางคนตั้งใจอยากจะเรียนทางด้านนั้นด้านนี้นะคะ เมื่อเรามีอะไรที่มันชัดเจนแล้วนะมีเป้าหมายชัดเจนก็เหมือนคุณจะมุ่งมั่นนะกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าเรามีความเพียรพยายามมีความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณจะสามารถทำตามเป้าหมายทำตามสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะความที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะนะความพยายามที่ไม่เคยทรยศใครมักจะมอบสิ่งดีๆความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนเนี่ยมีเป้าหมายอะไรก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ อาจจะเพิ่มความหนักแน่นนะเพิ่มความจริงจังเข้าไปอีกนิดนึงก็จะทำให้คุณคว้าความสำเร็จมาครอบครองได้นะคะ แม้ในระหว่างทางมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรค หรืออาจจะมีคำพูดในด้านลบที่อาจจะบั่นทอนกำลังใจของตัวเรา มันก็ต้องนะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะคะนะมารไม่มีบารมีก็ไม่เกิดนะก็ขอให้เข้มแข็งเข้าไว้จงโฟกัสนะกับสิ่งที่เราทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะใครจะดูถูกเราใครจะกดดันเรานะปล่อยเขาเราอย่ากดดันตัวเองอย่าดูถูกตัวเองนะคะจงเชื่อมั่นนะในความสามารถในศักยภาพของตัวคุณนะที่จะ คว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้นะคะเนี่ยเป็นดวงชะตาที่มันเหมือนสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่คุณอยู่คอยจะ support คอยช่วยเหลือคุณนะเราก็ต้องผลักดันตัวเองด้วยนะคะโดยการทำเยอะๆนะคะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆขยันเพียรพยายามนะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณหวังได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะรวมถึง อะไรที่มันเป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณ อาจจะหมายถึงโอกาสนะที่เคยหลุดลอยหายจากเราไปนะก็จะหวนกลับมาหาเราอีกครั้ง อะไรที่เคยสูญเสียไปนะถ้ามันเป็นของคุณ มันก็จะกลับมาหาคุณอยู่วันยังค่ำนะคะ หรือคุณจะรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะการที่คุณรักตัวเองเป็น มันจะทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรที่อยู่กับคุณแล้วมีความสุขนะคุณก็จะรู้จักการรักษาสิ่งนั้นไว้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งของนะหรือคนดีๆสักคนหนึ่งที่ดีกับคุณนะคุณก็จะดูแลเอาใจใส่พวกเขาเหล่านั้นมากขึ้น แต่ถ้าเป็นสิ่งที่คุณมีแล้วมันทำให้คุณมีความทุกข์นะคุณก็พร้อมที่จะสลัดสิ่งนั้นทิ้งไปปล่อยมันไปนะคะ เพื่อที่จะเปิดทางนะรับสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเนี่ยคือข้อดีของการที่คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคุณจะรู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีต่อชีวิตของคุณนะคะเนี่ยชีวิตของคุณจะเหมือนมีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญนะกล้าคิดกล้าทำ กล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายเพิ่มมากขึ้น มันอาจจะมีบททดสอบชีวิตเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ก็ขอให้คุณเข้มแข็งเข้าไว้นะใจสู้สักอย่างก็จะทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะหนักแน่นกับสิ่งที่ทำชัดเจนกับเป้าหมายนะก็จะทำให้คุณได้ค้นพบนะความสำเร็จมากมายในชีวิตเลยนะคะ ใครที่ทำอาชีพ ที่ต้องบุกต้องลุย อาจจะเป็นทหารตำรวจ งานอาสาสมัครที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นหมอพยาบาลนะเป็นงานที่ต้องมีการเสียสละนะคะ ก็จะทำให้คุณได้รับการยอมรับมากขึ้นนะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะนะรวมถึงใครที่ชีวิตอาจจะต้องมีเรื่องของการแข่งขันถ้าทำงานเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้วนะมันก็ต้องมีการเปรียบเทียบนะมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นสร้างผลงานนะถ้าเรามีความขยันนะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็จะทำให้คุณได้รับชัยชนะนะได้รับโอกาสดีๆนะคะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะชัยชนะจะเป็นของคุณเป็นดวงชะตาที่อยู่เหนือคู่แข่งนะคะแข่งขันอะไรนะก็จะได้รับชัยชนะรวมถึงนะเป็นการได้พัฒนาหรือฟื้นฟูในสิ่งที่มันอาจจะ ชำรุดหรือเป็นสิ่งที่มันต้องมีการซ่อมแซมนะคะอาจจะหมายถึงที่อยู่อาศัยก็ได้นะอาจจะมีการรีโนเวทบ้านใหม่ต่อเติมบ้านนะหรือทำให้บ้านมันดูน่าอยู่นะน่าอาศัยเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่นะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ได้ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่มันเป็นของตัวคุณเองนะคะหรือไม่ใครที่มีทรัพย์สินนะที่เป็นของคุณที่ประกาศขายนะก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือถ้าประกาศให้เช่านะคะก็จะมีคนมาเช่านะมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางคือจะมีโชคลาภจาก พวกอสังหาริมทรัพย์พวกทรัพย์สินมีค่าหรือบางท่านอาจจะเหมือนซื้ออสังหาที่มือสองก็ได้นะคะอย่างเช่นซื้อคอนโดเก่านะมารีโนเวทใหม่เพื่อขายเก็งกำไรนะก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นรวมถึงอาชีพนายหน้านะคะอาชีพตัวแทนอสังหาต่างๆก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะมีเงินมีทองเพิ่มเข้ามามากขึ้นรวมถึงจะมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยนะใครที่ช่วงนี้ต้องเดินทางบ่อยๆอาจจะเดินทางไปเจรจาเรื่องของผลประโยชน์นะคะเรื่องของการลงทุนนะเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลสำเร็จนะเจรจาอะไรก็จะได้ข้อตกลงที่ดีมากๆที่มันจะเป็นผลดีกับตัวคุณนะยิ่งช่วงนี้การสื่อสารคำพูดคำเจรจาก็จะส่งผลดีให้กับอาชีพของคุณให้กับงานของคุณอาจจะสามารถหอบเงินนะหอบงานกลับมามากมายเลยทีเดียวนะคะเนี่ยชีวิตของคุณมันกำลังเติบโตก้าวหน้าในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะกำลังจะสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะหรือคุณอาจจะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือบางท่านนะคะที่อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนะก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะมีชัยเหนือคู่แข่งด้วยนะคะ รวมถึง เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูนะมีคนดีๆเข้ามาที่ในชีวิตนะคะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะเป็นความรักที่ไม่ได้เฉพาะ ความรักของหนุ่มสาวเท่านั้นแต่อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ดีๆภายในครอบครัวนะความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะเป็นเหมือนมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงจากกัลยาณมิตรที่ดีหรือถ้าทำธุรกิจก็อาจจะมีหุ้นส่วนที่จะมาช่วย support ทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีได้รับคำแนะนำดีๆได้รับคำปรึกษานะหรือได้คำชี้แนะที่ดีที่จะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จดีมากๆนะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนโสดนะคะใครที่นะโสดมานานแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ดีเจอคนที่เราเฝ้ารอคอยมานานจะมีเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะอาจจะมีเข้ามาให้เลือกนะหลายคนมีคนคุยหลายคนเลยแหละนะคะแต่ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการคัดสรรนะคนที่โอเค นะคนที่โอเคคุยกันเข้าใจนะคุยแล้วรู้สึกดีก็คุยต่อแต่ถ้าคนไหนรู้สึกแบบไม่โอเคมันจะมีเซนส์บางอย่างที่บอกได้นะคะก็จะไม่คุยนะเหมือนกับว่าเรากำลังสแกนคนที่ดีให้อยู่กับเรานะแต่ก็มีสติกับเรื่องของความรักด้วยถ้ายังไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งเลือกใครนะคะก็ค่อยๆดูกันก่อนมันก็ยังมีคนดีๆเข้ามาให้เราได้ศึกษานะนิสัยใจคออยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูคนให้ดีด้วยแล้วก็ถ้าเป็นคนที่ อาจจะถูกใจเราแต่ว่าถ้าเขามีแฟนแล้วนะหรือมีครอบครัวแล้วเราอย่าไปเกี่ยวข้องนะอย่าไปสานต่อโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นมันอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะอย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมอย่าทำในสิ่งที่มันไม่ดีเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของเราได้นะชีวิตกำลังจะมีสิ่งดีๆมีเรื่องดีๆกำลังไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนะถ้าเราเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีในระหว่างทางเนี่ยชีวิตมันอาจจะพังได้เลยนะคะอาจจะล้มแบบไม่เป็นท่าเลยนะดังนั้นก็อยู่ในเส้นทางชีวิตที่มันถูกนะที่มันถูกที่ควรจะดีกว่านะคะนะบางคนงานก้าวหน้านะเงินมั่งคั่งแต่พอความรักมีปัญหามันก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังได้นะเราก็ต้องมีสติให้มากๆนะคะกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะก็เป็นข่าวดีมากมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ